สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมท BENTLEY นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการเปลี่ยนนะครับ มีแค่ ไขควงจิ๋วหรือว่า อะไรที่เป็นแบนๆเล็กๆนะครับเนี่ยผมใช้ตัวนี้นะครับผมทำไว้แล้ว จะจิ้มได้ง่ายครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ ปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกนะครับ ให้กดตรงปุ่มนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ กดแล้วดึงออกนะครับ นี่นะครับผม จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ตัวล็อกนะครับ จะมี2ล็อกนะครับ ให้ใช้ไขควงหรือ ตัวดันที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้ดันตรงนี้นะครับดันให้มันหลุดล็อกเฉยๆครับ นี่ครับก็จะหลุดแล้วครับ รุ่นนี้จะง่ายนะครับ ไม่มีอะไรมาก ถ่านจะเป็นเบอร์ CR 2032นะครับ ประกอบก็วิธีการประกอบก็ ง่ายนะครับ รุ่นนี้ ก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกก็จะมีเขี้ยวตรงสองข้างนะครับ ให้ค่อยๆใส่นะครับ นี่ครับอันนี้เข้าแล้วนะครับ ไม่มีอะไร จากนั้นนะครับก็นำฝาครอบตัวล็อกใส่กลับที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วครับผมรุ่นนี้ง่ายมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ